สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Isuzu ออกรถง่าย by Auto Center นะคะ วันนี้ค่ะรัดอยู่นี่เลยค่ะตัว Hi lander นะคะ เกรด Z นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในค่ะว่าสวยขนาดไหน ตามมาค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ เด่นๆเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานค่ะ ค่ะ ลูกค้าดูที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction พร้อม cruise control นะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ 9 นิ้วนะคะ ค่ะ สวยๆค่ะ มาจากโรงงานเลยค่ะ รุ่นนี้ที่เอามาโชว์นี้ก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ค่ะ สวยทั้งภายในภายนอกเลยนะคะ เรามีด้วยกันหลายสีเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ดอกเบี้ยต่ำสุดตอนนี้ของเรานะคะอยู่ที่ 1.85% นะคะ ดาวน์ 25% ขึ้นไปผ่อน 48 งวดนะคะ หรือสนใจโปรไหนทักมาได้เลยค่ะ 063-239-9874 สุภรัตน์ยินดีบริการค่ะ สวัสดีค่ะ